แอวแอวแต่งมาพี่ก็ได้ลูกโต๊ะพี่ก็ได้ ฮ้อนบ่ซั่นพี่ บ่เปียกได้อล่ะมันแห้งอยู่
เปียกนั่งในบ้านก็ได้
ในเฮือนให้เด็กน้อย
เดี๋ยวมันชื้น
บ่เป็นหยังดอกมันนั่งง่ายๆเฮาให้ว่าแต่แขกพี่น้องเพิ่นได้นั่งดีๆ นะ
ล้างมือ
ล้างมือก๊อกนี่นี่ลูก เดี๋ยวมันได้กินแล้วดิ เห็นบางคนก็นั่งกินอยู่พี่แหละกับน้องกับแม่ เดี๋ยวแอวแต่งมา ปิดไว้นำลูก เออ ยายอ้อย พี่ <laughs> ตาเอิ้นพี่ เอา เออ เพิ่นบ่ถือสมถือสาลูกหลานดอก กำลังคิดพ้อ <laughs> กำลังคิดพ้อ เออ
บอกเพิ่นเอาอยู่กับปากของเนาะ
แม่น เฮาเว้าดีก็ได้แต่สิ่งดีๆ นั่นล่ะ มันขึ้นอยู่กับคำเว้าเฮาดอก
รถดอกนึง นี่ถูกบ่ล่ะ บ่มีเขาเจ้าก็ได้
ฮะ เอา ก็จะเห็นถุงดอกไม้อยู่บ่แม่นบ่ มื้อเช้า ไม้อยู่ทางนี้ พอดอกไม้นำมื้อนี้ก็ได้ ดอกไม้เพิ่นก็อยู่ไสวะ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ไปหาดอกไม้ก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะ
เป็นหมอจังได๋